กูรู้ว่ามึงอยากโชว์แต่มึงไม่ต้องโป๊มาก็ได้อีเฮียกูรู้ว่ามึงมาแปลกแต่มึงไม่ต้องแหกโชว์ก็ได้อีเฮียกูรู้ว่ามึงมีดีไม่ต้องโชว์ขนาดนี้ก็ได้มั้งอีเฮีย
ค่ะมาตามสัญญานะคะ EP ที่2นะคะการไล่ล่าหาพิรุธของ ไอหมาหัวเน่าตัวหนึ่งก่อนที่จะไปถึงนิทาน น้าสองสัตว์นะคะ ทีนี้พิรุธอันที่2เนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันที่14ในปีที่เกิดเหตุพฤษภา14พฤษภาปี63นะคะ ก็เป็นวันที่ตอนบ่ายๆเนี่ยได้รับรู้ว่ามีชาวบ้าน ขึ้นไป เก็บของป่าขึ้นไปอะไรยังไงแล้วไปเห็นรองเท้า ก็เอารองเท้าไปจัดวางไว้อย่างนี้ จากนั้นแกก็ลงมาแล้วก็มีการพูดตอนนั้นแกไม่ได้ฟังข่าวแกไม่รู้เรื่องอะไรพอไปพูดกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องก็บอกเฮ้ยมีเด็กหมู่บ้านตรงเนี้ย หายไปไปรองเท้าเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มีการมาแจ้งที่กกอกแล้วก็มีการเอารูปภาพรองเท้าของน้องชมพู่ให้ดูว่ารองเท้าที่เจอใช่อันนี้ไหม คุณป้าคนนี้ก็บอกว่าใช่อันเนี้ยเนี่ยทุกคนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันเลยนะคะก็มีการเตรียมตัวจะไปขึ้นเขาก็มีเรียกว่า มีความหวังกันเลยทีเดียว เราจะเห็นภาพที่ สองผัวเมียนุ่งขาวห่มขาวพอรู้ว่ามีตรงนี้ โดดลงจากรถอะไรอย่างนี้ทันทีนี่นะคะ ก็มันเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้ว่าทุกคนมีความหวังกันเป็นอย่างยิ่งในขณะที่ทุกคนเตรียมขึ้นเขาอะไรยังไง พ่อกับแม่เนี่ยอยากจะไปด้วยแต่คุณยายเนี่ยได้ห้ามเอาไว้ว่า คุณเหนื่อยมาเยอะคุณไม่ได้นอนคุณจะไหวหรือถ้าคุณขึ้นไปแล้วเกิดไปเป็นอะไรไปอีกเกิดด้วยความเหนื่อยไปล้มพับไปอะไรยังไงเนี่ย หรือจะเป็นภาระให้คนอื่นอย่างั้นเลยก็มีเพื่อนสนิทหลายคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องขึ้นเดี๋ยว ฉันขึ้นให้เองจะไปเอาลูกมาคืนให้รออยู่ตรงนี้จะไปเอาลูกมาคืนให้ ก็เลยมีการฝากกระเป๋ากันให้กับนายบีแต่ปรากฏว่าไอ้พวยก็มาคว้าเอาไปก่อนว่าเดี๋ยวไอ้พวยจะขึ้นไปได้จัดการให้ ก็ไม่เป็นไรใครเอาขึ้นก็เหมือนกันสำหรับสาวิตรีและอนามัยในตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรยังไงนะคะ ขอให้ไปถึงแล้วลูกได้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ดื่มน้ำดื่มนมได้อะไรเพราะเขาทุกคนก็เข้าใจว่าเด็กไปหลงอย่างนั้นน่าจะไม่ได้กินอะไรน่าจะอ่อนเพลียอย่างมากการได้นมได้น้ำได้อะไรบ้างน่าจะช่วย บรรเทาก่อนที่จะพาลูกลงมาข้างล่าง ก็มีการจัดเตรียมโดยกระเป๋าที่จัดเตรียมหลายคนจะบอกว่ามึงรู้ได้ยังไงว่าจะเจอลูกมึงในสภาพนั้นทำไมเอาเสื้อผ้า มีคนคอยไกด์ให้อยู่ค่ะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมีพยาบาลมีอสม.อะไรคอยบอกอยู่ว่ากระเป๋าที่ควรจะจัดเตรียมไว้ควรจะเป็นอะไรยังไงใครเจอเด็กจะได้เอาตรงนี้ ให้เป็นการช่วยเด็กเบื้องต้นแล้วจากการ คดีที่เด็กหลงหายไปในป่าเนี่ย แทบจะทุกรายเราพบเด็ก ถอดเสื้อผ้าพบเด็กในสภาพเปลือยกึ่งเปลือยแทบจะทุกรายอาจจะเป็นความอยู่รอดของเด็กอาจจะร้อนอาจจะอะไรยังไงก็พยายามที่จะเอาออกไป อะไรอย่างนี้นะคะก็เลยมีการเตรียมกระเป๋าไว้ไอ้สำหรับใครที่พยายามจะบอกว่าที่พ่อแม่มันมีพิรุธนะนี่มึงเตรียมไว้ทำไมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ทีนี้จริงๆแล้วคนที่มีพิรุธมากกว่าก็คือไอ้น้าชาย ไม่ได้มีการเสนอตัวจะคนอื่นเขาเสนอตัวนะจะคงจะขึ้นจะอะไรอย่างนี้ไอ้นี่ไม่เสนอตัวเลยค่ะ พาพี่สาวพี่เขยไปทำพิธีตามที่หมอผีหมอธรรมที่เขาเป็นคนหามาอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ได้แย่งชิงใครจะขึ้นเขาถ้าอะไรเรื่องอะไรลำบากไอ้นี่ไม่เอาขอนั่งอยู่ สบายๆแล้วก็ทำพิธีภาคเราก็จะเห็นแล้วหลังจากนั้นมันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมา ว่าทำไมน้าคนนี้ถึง พูดอะไรไปแบบนั้นในไลฟ์สดคืนนั้นแล้วไลฟ์สดอันนั้นลบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไป ดูกันนิดนึงไปฟังกันนิดนึงค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็ ผู้ที่ นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ ถือว่าทุกอย่าง มันเป็นไปด้วยดีนะ แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่อง มันขึ้นห่อขึ้นบิน พอห่อขึ้นบิน แล้วเขา ได้ยิน
อันนี้เป็นข้อพิรุธและก็ข้อสงสัยของชาวเน็ตที่ทำให้นายนรินทร์เนี่ย เสียหน้ามากเพราะว่าพอมีคนไปจี้ถามเขาก็จะบอกเขาต้องยอมรับว่าเขามโนไปเอง แต่หลังจากนั้นมาเขาก็จะบอกว่าเป็นความผิดของพี่สาวเขาพี่สาวเขาเป็นคนพูดว่าจะมีฮอมาบงมาบินอะไรยังไงตอนแรกบอกว่าตากับยายพ่อกับแม่เป็นคนบอกเขาว่าจะมีฮอมาบินโดยที่พ่อกับแม่ไม่เข้าใจว่ามันโดรนกับฮอมันต่างกัน คือเขาจะโทษสเปะสปะไปนะคะแต่ถ้าเราดูตามข่าวที่นักข่าวไปสัมภาษณ์เนี่ยคือจะน่าเจือนมากแล้วเหมือนกับปกปิดอะไรบางอย่าง ไอ้ตรงปกปิดนี่แหละค่ะยิ่งทำให้ชาวเน็ตสงสัย ว่าวันนั้นที่เขาคุยเขามีคุยกับใครบางคนที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครโดยการเล่ากับคนคนนั้นเรื่องราวเรียบร้อยดีอยู่แต่ว่าไอ้คนร้ายมันได้ยินเสียงฮอมันอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เขาคุยกับใคร นอกจากเขาจะบอกว่าจุดเกิดเหตุอยู่บนเขาแล้วเขายังพูดชัดกว่านั้นก็คือห่างจากบ้านไปประมาณ5 กิโลเขาไม่ได้ขึ้นเขาด้วยเขาไม่รู้ว่าจุดพบศพพบรองเท้าอยู่ตรงไหนยังไง จากนั้นเขายังมีการพูดถึงว่ารองเท้ามันเรียงกันอย่างดีเขาไม่ได้ขึ้นไปด้วยแล้วเขารู้ได้ยังไงว่ารองเท้าเรียงกันอย่างดีโดยเขามีการบอกทำนองว่าหลานเขาเป็นคนเรียบร้อยถอดรองเท้าจะต้องเรียงกันอย่างนี้แต่ที่จริงรองเท้าที่เรียงกันนั้นเป็นคนที่พบเขาพบคนละข้างเขาพบคนละ คน <coughs> คือไม่ได้เรียงกันอย่างนี้ แต่เขาเอาขึ้นมาแล้วเขาเอามาวางเรียงกัน โดยที่นายนรินทร์ก็มโนไปบรรยายไปแล้วก็เลยมีชาวเน็ตสงสัยว่า ในขณะที่ผู้ชายในหมู่บ้าน นี้และหมู่บ้านอื่นหลายคนขันอาสาจะขึ้นไปเอาเด็กลงมาให้พ่อกับแม่ คนเป็นน้าที่แท้ที่พิราบรำพันตลอดเวลาฮักหลานหลายฮักหลานหลายนี่โอ้โหตอนที่ไปซื้อหนูนี่รีบขับรถมา แทบจะชนแทบจะระเบิดเถิดเทิง แต่ถึงเวลาที่เขาบอกจะพบเด็กแล้วไม่ขึ้นไป โดยข้อนี้เขาให้แม่เขามาแก้ตัวแทนว่าโอ้ ลูกเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้ไม่เคยขึ้นเขานั่นคือคน ตระกูลนี้คนที่ไม่เคยขึ้นเขาเลยสักเตื้อ ก็น่าจะเป็นนายนรินทร์ นายนรินทร์ในตอนที่บอกว่าไปตามหาเด็กไม่เคยตามหาในหมู่บ้านไม่เคยตามหาที่เชิงเขาตีนเขาอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่ขับรถไปตามหาตามเมืองใหญ่ตามห้างสรรพสินค้าในสกลนคร ประหลาดไหมคะแต่ถึงเวลามานั่งบอกว่าตัวเอง รู้ดีรู้จุดรู้พิกัดคนที่ไม่ได้ขึ้นไปแต่รู้ว่าพบศพอยู่ที่ไหนรองเท้าวางอะไรไว้อย่างไร ถ้าไม่ใช่คนทำเอง เราจะมองว่าใครคะแบบเดียวกันกับไอ้พวยที่ไม่มีใครบอกว่าเด็กหาย แต่ดันไปบอกพระว่าเด็กหายเขาเลยมองว่าอ้าวแปลว่ามึงเป็นคนพาเด็กไปเองมึงถึงได้รู้เพราะไม่มีใครบอกมึง ไอ้ไหลนี่ก็เหมือนกันค่ะ เขารู้ได้ยังไงว่ามีสองคน ได้ยินเสียงฮอแล้วก็หนีไป เขารู้ได้อย่างไร ถ้าไม่ได้มีการติดต่อกับคนสองคนหรือคนที่อยู่บนนั้นถ้าเขาไม่ได้เป็นคนวางแผนการทั้งหมดเขารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร นี่เป็นอีกพิรุธใหญ่ที่นายนรินทร์แก้ไม่ตก แล้วก็ยัง มัดรัดมาถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาเล่านิทานเพื่อที่จะให้สาวิตรีเป็นคนผิดให้ได้ วันนี้เดี๋ยวจะมีนิทาน พี่น้องคุณน้าสองสัตว์ ซึ่งรวมหัวกันทำอะไรบางอย่าง แล้วก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม เป็นสมมติฐานที่มีความเป็นไปได้สูง คนหนึ่งเกี่ยวหญ้าอยู่ พอก่อนเริ่มลงมือโทรไปบอก9 โมงเตรียมพร้อม โทรไปเพื่ออะไร คนที่ออกจากหมู่บ้านไปแล้วหาพยานหลักฐานว่าฉันออกไปแล้วฉันไม่เกี่ยวฉันจะไม่เกี่ยวข้อง อีกคนหนึ่งที่ มีพยานหลักฐานว่าไปเกี่ยวหญ้าไปอะไรยังไง สองคนนี้ถ้าประสานช่วงเวลาดีๆจะเข้าตำราของนิทานที่ ไอ้น้าคนผู้ชายชอบเล่าว่ามีการเอาเด็กออกไปแล้วไปส่งไม้ต่อ ให้เอาไปซ่อนโดยเฉพาะจุดที่บอกว่าเด็กตายในรถ แล้วก็บอกว่ารถถ้าขับอยู่ตลอดเวลาใครจะมา จับได้ใครจะไปค้นได้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนรถเขาในวันนั้นก็ขับอยู่ตลอดเวลา ถ้าลัดล้อกลับมารับแล้วก็เอาเด็กไป ออกนอก หมู่บ้านไป ไปทำอะไรอย่างที่เขาเชี่ยวชาญมากในการบูชายัญ เพราะคนคนนี้ก็มีพื้นฐานอยากรวยอยากเด่นอยากดังอยากเหนือพี่น้องคนอื่นเพราะเป็นลูกชายคนเดียวเรียนสูงกว่าคนอื่น แต่กลับต่ำต้อยไม่มีแม้กระทั่งบ้านของตัวเองต้องมาอาศัยพ่อแม่อยู่ นอนเถียงนา ดังนั้น ถ้าได้อะไรดีๆสักอย่างที่ทำให้เขาร่ำรวยได้ ทำไมจะไม่ไขว่คว้าไว้ล่ะ โดยเฉพาะเขาเชื่อเรื่องนี้เต็มคาราเบล นี่เป็นอีกข้อพิรุธนะคะ ที่เกิดขึ้นเราเรียงลำดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เป็นวันที่พบศพเด็ก ข้อพิรุธของเขาก็คือรู้ได้อย่างไร ว่าคนร้ายหนีไปเพราะได้ยินเสียงหอคนร้ายมีสองคน ไม่ได้ขึ้นเขาแล้วรู้พิกัดได้อย่างไรบอกพิกัดได้อย่างไรถ้าไม่ได้มีการติดต่อกับใครบางคนที่อยู่บนเขา และในที่สุดมันไม่ได้มีเสียงหอ แต่ถ้าคนร้ายหนีไปจริงตามที่ไอ้พวยบอกคนร้ายมันหนีไปนู่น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 น่ะ คนร้ายมันรู้ได้ยังไงว่าวันนั้นจะขึ้นไปจะมีหอบิน ถ้าไม่ใช่คนที่อยู่ตีนเขาที่เป็น ร่วมทีมกัน รายงานบอกว่าเขากำลังจะขึ้นแล้วนะเว้ย มึงต้องรีบไปเลยนะ ฮอก็ไม่มาแต่คนร้ายหนีไปได้ เพราะอะไร เพราะมีคนที่ตีนเขาคนที่นั่ง คนร้ายได้ยินเสียงฮอครับเรื่องเรียบร้อยดีครับแต่คนร้ายได้ยินเสียงฮอเลยหนีไปครับไหวตัวทันครับ คนร้ายไหวตัวทันเพราะเสียงฮอเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีฮอค่ะแต่คนร้ายไหวตัวทันเพราะมีใครบางคนที่อยู่ตีนเขา ส่งสัญญาณบอกหรือเปล่า ส่งสัญญาณบอกหรือเปล่า ใช่ไหม ตรงนี้น่าคิดนะคะ ลองคิดวิเคราะห์กันดูว่ามันตรงกันไหมไอ้พวยก็พูดว่ามีคนร้ายหนีไปทางนู้นทางนู้นให้สกัดจับไอ้นี่ก็บอกมีคนร้ายสองคน แต่ไม่มีเสียงฮอบอกคนร้ายหนีไปเพราะเสียงฮอแต่มันไม่มีเฮลิคอปเตอร์เพราะฉะนั้นคนร้ายหนีไปเพราะอะไรเพราะมีคน ส่งสัญญาณให้หนี คนคนนั้นต้องอยู่ในจุดที่รู้ว่า ชายฉกรรจ์เหล่านี้จะขึ้นเขาแล้ว คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้คือคนที่ไม่ได้ขึ้นเขาจะเสือกรู้พิกัดว่าพบศพที่ไหน ใช่ไหมคะ?